สวัสดีครับ สวัสดี FC นายฮ้อยเคียนคนมักหาทุกท่านครับผม ห่างหายกันมานานครับ วันนี้พามาออกศึกครับผม ตกปลาที่เขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แพภูสิงห์7ครับผม วันนี้เราจะไปที่แพภูสิงห์7เราจะมาถล่มปลานะครับผม วันนี้เหยื่อก็ วุ่นวายสายหวานครับกับเหยื่อเทวดา มาลุ้นนะครับ คืนนี้เราจะมีแต้มให้ได้ชมไหมครับผม นี่มา3,000ครับ นี้วัน ที่ 19 นะครับ วันพุธ มิถุนายน 2567 ครับผมกำลังขึ้นเรือครับกำลังเดินทาง ไปครับผม เราชมตอนต่อไปครับ ครับผมแล้วก็มาถึงแพประมาณ5 โมงนะครับผม ยังไม่ลงเบ็ดนะครับ อันนี้กำลัง ประกอบอุปกรณ์นะครับผม ดูสายหน้าเราครับผม อันนี้เป็นชิ่งยาว อันนี้เฮียครับผม ชิ่งปลาสวาย ชิ่งปลาสวายครับผม เบ็ดเบอร์12ครับกามาเบอร์12นี่ครับผมเหยื่อเรา คู่แข่งกันครับวันนี้เหยื่อเทวดา1ถุงแล้วก็เหยื่อ วุ่นวาย2ถุงครับแต่ว่าเหยื่อเทวดากำลังจะมาส่งอีกครับผม นี่เป็นหัวหารปลากินพืชนะครับเนี่ย เอาผสมครับ มาลุ้นกันครับผม รอหัวค่ำนิดนึงครับค่อยลงเบ็ดเพราะว่าปลาเล็กน่าจะกวนครับผม แพก็ประมาณนี้ครับผมมีห้องน้ำให้ด้วยครับผมแพ7ภูสิงห์ ค่าเช่าประมาณ400ครับผม แต่ว่า24ชั่วโมงเนี่ยไม่รู้นะครับผม ต้อง ถามเจ้าของแพอีกครั้งนะครับ นี่เรามาเล่น สายหวานครับผมกับเหยื่อเทวดา มาครับผมเราประกอบอุปกรณ์ก่อน พร้อมลุย
หลายขายได้ เอาเก้าอี้ออกมาเคียนหน่อยครับมันนั่น
สวัสดีครับ สวัสดีตอนหัวค่ำครับผม วันนี้เราทำตามหน้าที่ครับ ตีเหยื่อทิ้งลงไว้นะครับผม เพื่อให้ปลาเข้ามากินนะครับ ไม้แรกครับผม ตอนนี้ประมาณ6 โมงครับ กำลัง6 โมงหัวค่ำพอดี รอชมตอนกลางคืนครับผม เราทำตามหน้าที่แล้วครับผม ที่นี่เขื่อนลำปาวครับ ปลากินช่วงค่ำนะครับผม ปลาสวาย ตามล่าปลาสวายครับผม บรรยากาศก็ใช้ได้ครับ เบ็ด12 คันครับวันนี้ แพก็แพใหญ่นะครับผม แต่ว่าที่อยู่อาศัยก็ประมาณนี้แหละครับเนี่ย เพราะว่านั่นจากสภาพอากาศครับผม ประมาณ2 ทุ่ม ตีลงไม้3ครับผม เพิ่งตีลงไม้3ได้ปลากระมังมา5-6 ตัวนะครับผม สถานการณ์ตอนนี้ฝนตกครับ รอชมตอนต่อไปครับผม ไฟสะพานเทพสุดานะครับนะ ครับผมมาดูอาหารกลางคืนเรานะครับผม นี่กินง่ายอยู่ง่ายครับปลากระป๋องด้วย
ติดไว้เลยมันโฆษณาพวกเขาเลย
ต้มมาม่าครับผม เงียบนะครับผมตอนนี้ประมาณ สองทุ่ม 40ครับ แต่ว่าปลาเล็กก็ได้อยู่นะครับปลาเล็ก ปลาสวายเล็ก1ตัวครับ ฝนตกเพิ่งเสร็จนะครับ ลมแรงมากเลย ดูครับผม มีแต่ตัวสวยๆนะครับ ปลากระมังตัวเท่าฝ่ามือหมดเลยนะครับผม ปลาสวาย1ตัว อยู่ข้างล่างนะครับ ลุ้นกันอีก ยาวไกลครับผม
อยู่อีกบ่ล่ะนี่
เอาแล้วครับผม อยู่ไหมครับผม
บ่น่าอยู่ว่ะ
หมุนๆเลยลูก ก่อกันมาเลย
บ่อยู่เลยนี่
โอ้ยหลุดอีกแล้วครับผมโอ้ย เข้าติดติดเข้าติดติดครับผม2 ตัวนะครับ
สองตัวซ้อนๆ
โอ้โห หลุดอีกแล้ววุ่นวายครับผม
เออเลยของใส่แล้ว
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับกำลังเริ่มเข้าแล้วครับผม เอาแล้วครับผม เอาแล้วเนี่ยตัก เนี่ยตักพี่ขอถ่ายคลิป ตักขึ้นหนักเดี๋ยววะ เอาครับผม
ตัวไหนตัวใหญ่ขึ้นไงเลย
ไง เหลือน้ำมันไปเลย มาแล้วครับผม มาดูตัวครับผม
พอได้ยามาเขาเก็บปรับลงมา ตัวใหญ่หรือตัวไหนก็ขึ้นง่ายแต่ว้าย
ว้าย
นี่ บ่ต้อง
<laughs> ไม่ใหญ่นะครับผม
ถึงเป็นขั้นเบ็ด เกี่ยวเราฟ้าเครื่องกูเหี่ยว ปูนหัว
โอ้โห ได้แล้วนะครับ
ที่จะรุ่นนี้ครับพี่น้อง
สวายเขื่อนลำปาว ไซส์นี้ครับผม
มี
เยอะมากเลยครับผมไซส์นี้โอ้โหเต็มปากครับผม ลึกด้วยนะครับผม
โอ้โห
ระวัง
ครีมมีใส่เนาะบัด
หาขีดก่อนนะครับ
ผมไม่รู้เราฟ้าเครื่องเพื่อน มันคันน้อยมันก็เลยสูดี ว่าแล้ว
มาดูในกระสัง ก็สัน กระชังเรานะครับผมนี่สวายก็มีนะครับผม 3-4 แต้มนะครับผม เยอะแล้วนะครับเยอะแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
เลือดเลือดเลือด
ยัง ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ เราต้องการตัวใหญ่ กว่านี้ครับผม
ระวังนะ คืออะไรดิ เป็นมันน้อยเลือด
โอ้โหได้แผลเลยนะครับ ระวังกันด้วย ไปครับ เฮ้ย
เนี่ย
เอาแม่ล้างนี่ล้างนี่เอาแม่เอาแม่
มันก็ย้อนฮะ
เวิร์ดโอ้ถอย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  เอาอีกสับ หมุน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 เขาก่อนหมุนเขาก่อน
มันคือย้อนฮะ
หมุนเขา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 ซับ ตึ๊ก
โอ้ยมืดอยู่
นี่ ซับ
โอ้ย สายบ่ดีเนาะ
นี่ยังไม่ใช่นะครับผม อะไรวะ
ปวดเลยวะ
เฮ้ย ขาดเลยนะ
แสดงว่าติดป่าด้วยนี่
ขาดเลยนะครับ
เป็นมูลในปุยจังซี่นี่
ไปครับผม ตอนต่อไป วุ่นวายมากครับผมตอนนี้ คันนี้ก็ขาดนะครับผม เจอซับครับผมโอ้ย
ตัวน้อย
วุ่นวายนิดนึงครับผมตีเหยื่อใหม่ ดูครับนี่ได้ขึ้นเพิ่งได้ขึ้นมานะครับเมื่อกี้ เอาอีกแล้วนะครับเนี่ย น่าจะไซส์เดียวกันนะครับผม
ปลาดุกกลายพันธุ์
มารุ้นตัวกันครับผม
ขอตักเลยเจอชอบ ซ่อมบ่ ชอบเอื้อนปลาไงเนี่ย
เฮ้ย <laughs>
เบิ่งแนวตักรถ
นี่ หนึ่งแต้มครับผม
ตักได้ฮอดสร้างพุ่น
ลุ้นกันอีกแต้มครับ ลุ้นไซส์กันครับผม
ใหญ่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 
ไซส์งามขึ้นมานะครับผม
มึงแนวตักก็ป่า
<laughs> ดูที่ตักนะครับผม
กูด่ะ ตักได้ฮอดสร้างแล้วรุ่น
โอ้โห
ปลาหน่อยหลายครับว่า ว้าไปตักให้มันของเนี่ยอย่างน้องบัดนี้ เออนั่นแหละก็ใหม่
ตัวสวยครับตัวสวยครับ
สวยมันวะ
เราน่าจะมานไซส์นี้นะครับผมวันนี้ทั้งวันนะครับผมทั้งคืนเลยก็ว่าได้ วุ่นวายครับ
ไซส์ใหญ่ปล่อยไปแล้ว3ไม่เอานะครับเรารุ่นนี้ครับคัดไซส์
<laughs> โอ้โห
จริงๆถ้าจะเอาไซส์ใหญ่ก็เอาได้แต่ว่า
วุ่นวายเลย
เราคัดไซส์เราจะเอารุ่นนี้ครับ
ลุยครับผม
ว่าตะกร้าไปใส่บ้างหันนี่นี่บ่
ต่อไป
ว่าผู้ดีเลยกว่านี้
เอาแล้วครับผม จังหวะนี้โทรศัพท์ก็ตกน้ำนะครับผม โคตรไม่คุ้มเลย
ตกเครื่องมาขาสั่น กระตุกบ่
กดอยู่ตรงนั้น กดอยู่ตรงนั้น
ผมก็เสียวอยู่พี่น้องจับให้แน่นนั่นนะโทรศัพท์
ว่าแล้วว่าแม่ง ว่าจังซี่
ลุ้นไซส์กันครับผม
ตัวน้อยตัวใหญ่เลยนี่
ยังไม่เจอตัวครับ
เสือแก้ไหวแซงของมึงเนี่ย เสือแก้วน่ะ
อืม
นี่ ไป
เช ไปครับผม แต้มแรก เอาอีกแล้วครับผม ปลาเล็ก น่าจะสวายเล็กครับผม มาดูไซส์ดูตัวกันครับ ไม่เท่าไหร่ครับผม ไป ลุยต่อไป นี่ครับผม ได้ขึ้นมาเมื่อกี้ครับ ที่ว่ามันติดนะครับผม ออกเองนะครับ อยู่เฉยๆก็หลุดออกเองนะครับผม มีแต่ไซส์นี้เลยนะครับผม ทั้งคืนนะครับ ไปครับผม เช้านี้บรรยากาศ ตี 5นะครับผม สวัสดีครับผมทริปนี้เรา สรุปผลงานตอนเช้ากันนะครับผม สวายก็ได้ไม่เยอะครับ ตัวใหญ่ตัวเดียวครับผม ประมาณ โลครึ่งถึง2 โลนะครับ ตัวนี้เป็นสวายเล็กครับผมเนี่ย ประมาณ10 กว่าตัวครับ แพภูสิงห์7ครับผม เหยื่อเทวดา มีผลงานให้ชมนะครับผม ใครอยาก มาก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม แพครูน้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายฮ้อยเคนคนมักหาด้วยครับผม คลิปต่อไป จะลงบ่อยให้บ่อยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ต่างคนต่างมีธุระนะครับ ไปครับผม ลุยกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ